พระครูบากิตติชัย นักบุญแห่งขุนเขา ย้อนผิดหมอก จูศรัทธาสาธุชนกู้ก้อตี้มีใจ๋บุญโฮมพิธีตานผ้าพระกฐิน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โฮมทำบุญพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถ โฮมพิธีสืบสะต๋าหลวงต่ออาสาก เสริมดวงเสริมบารมี เจิมฝ่ามือ ณ ร่ำรวย ตี้วัดปางมะกง ตำบลปิงโก้ง อำเภอเกียงหลาว จังหวัดเจียงใหม่ ในวันศุกร์ตี้ 1 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 คาวยาม 9 โมงเป๋นต้นกว่า พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 ตี้ปรึกษามหาเถรสมาคม เมตตาเป๋นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระ ครูบาอาจ๋ารย์ ตึงหมด 39 ปา โฮมฮับเป๋นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธาน ฮับเป๋นเจ้าภาพโฮงทาน ติดต่อกับสืบได้ตี้เบอร์ 091 634 9473 ได้ตี้ข้าอ้อ